สบายดีเด้อพี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะที่มาเบิ่งมาชมโอ้ยท้องฟ้างามใช่ไหม ลมพี่น้องเอ้ย ลม ผู้ใดเนาะเห็นแต่หัวนี่เนาะ กิ๊ก เฮ้ยพี่น้องเอ้ย
หาพอไว้ อย่าไปกัดปูนนะหาพ
ยังหาพอยังหาพอ จะจะ จะจะ
หาพอไว้มาหาพอไว้
สี่หานกได้นะ
เอามาเด้อมาเด้อมาเด้อ
จะจะกัน
ปลอดไฟ มาพี่มาพี่
จ้าเอ๊ะ เดี๋ยวที่ถามแม่นะพี่น้องเอ้ย สบายดีปะลุงก่อน ถูจ้าปะลุงก่อน
ถูจ้าเร็ว ถูจ้าสบายดีพี่น้อง มาเร็วมาเร็วมาหาพอไว้จ้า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 
มาเด้อมาเด้อ จ้าจ้าจ้ามาเด้อมาเด้อ
นี่ฮะกำลังฮด ก็ไผ่พี่น้องเอ้ย ได้น้ำฮด ตัวนี้ ไกลจากน้องอยู่ ฮดยามใดแล้วก็จมน้ำนั่น มันคือบ่ออกแล้วอะ จากมันเป็นแนวใดแล้วมันบ่ออกเลย บ่แม่นนั่น ตัดเป็นเดือนสองเดือนแล้วบ่เนาะ
จนมันตายไปแล้วทีน่ะก็เอาไป ไปกันใหม่ ยังบอก
เป็นน้ำหาไปคูดเหงามันนี่วะ มันเป็นน้ำหยังละ อ้าวต้นบักเล่นคือเหี่ยวเนาะ
เล่นมันเหี่ยว
ต้นบักเล่นแล้วคือเหี่ยวอ่ะ
เหี่ยวแล้วบาโหดเหี่ยว
อืม
บาโหดมันก็เหี่ยวที่ โอ้ยมันออก
ถ้ายางมันแตก
ถ้ายางมันออกข้างนั้นเนาะ
แม่น
บาว คนเฮ็ดว่านคนเฮ็ด
เพิ่นยังเหี่ยวเนาะ ผักหอมแล้วก็เก็บไปกินน้ำ เฮาว่าก็ไผ่นี่ดึงน้ำ
ก็ไผ่ดูที่เบิด
มันเหี่ยว
มากันเม็ดมาทดท้องล้ำเลยเด้อค่ะ
เดี๋ยวบ่ส่งมันบ่มัก
<laughs> บ่ได้ว่าอยากให้สิจกทิมหยังวะ
เฮ็ดเพื่องก็บ่ได้เปิดบ่จักเสียจักเด้อ
บ่ เบิ่งกันเปิดเบิ่งกัน เปิดเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ย โอ้ยมันแห้ง เบิ่งมันมีอยู่บ่ตัวนี้ มันสุ่มเก่า อุ้ยมีได้เหี่ยวทั้งนั้นนะ <laughs> โอ้ตึงโต๊ะตึงโต๊ะมาแล้วพี่น้องลูกก็เฮ็ดอยู่
ขี้ไก่ขี้ไก่อ้องเอาคือกระเป๋านี่จักหน่อยฮะ
ไปให้พ่อเปิด ยืน เออยืน เบิ่งดูยานะ พ่อสิเปิดให้เบิ่งเด้อ บ่ได้เปิดให้เบิ่งไร 2-3 มื้อเลยบ่
เออ จะลืมข้าวแล้วว่าจะฟ้องมีเฮ็ดเฟือง
ฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับบลอ บ่ดอกขอยอยากไปหาเห็ดนั่นเห็ดนี่
กัน น้อยๆ
เบิ่งแม่ไปเบิ่งดูเห็ดเฟืองมีแล้วมีแล้วมีแล้ว มีแล้วมีแล้ว จักดอก สามดอกบ่ เด่น
ดอกมีบานละ
มันเน่ามันเปื่อยบ่นะ ทั้งขอบมันนี่บ่ออกเลยเนาะ เอาโลดโดนบาน
ย้ายมันเหี่ยวเลย
เอาละ ถึงเห็ดไง
สีไปแล้ว
มันเฉือนเบิดแล้วเนาะ เฉือนเบิดแล้ว ถ้าเบิ่งได้ชุ่มนั่นเมื่อวานนี่ยังดอกน้อยอยู่
ปลาไว้ให้มันใหญ่เกือบดอกนั้นแล้วก็
ทันกันได้นี่พี่น้อง มันเบิดแล้วเห็ดเฟืองเฮา หนึ่งสอง เห็นสี่ดอกเนาะ
อันน่ะมาดูแม่เดี๋ยวหดอีกนะ
ฉีดน้ำพด
เหยียบขี้ไก่เด้อทั้งนั้นเด้อบ่มีเหยียบขี้ไก่แล้วบ่
คือว่าอยู่ทางนี้ หาก็เห็นสามดอก เห็ดเฟือง
โอ้ขนาดไก่เนาะ เป็นสามดอกทางไหน
เด่น
เครื่องออกบ่
กับตัวนี้
เครื่องสิฉีดเขาบ่นี่
ดอกน้อย
เริ่ม
ข้างข้างๆนะบ่ออกบ่เนาะ
โอ้ยออกเฮ็ดใหม่ก็ไปยัง
เฮ็ดใหม่ก่อน
แล้ว ซุ่มนี่ก็ได้ทึนอยู่พี่น้องเอ้ย
ทึน
แต่ซุ่มน่ะจักสิเป็นได้
ทึนก็ยังขายได้ผู้ใหญ่ใจดีซื้อหั่นแหละเนาะ
แม่นเพิ่นซอย เฮาก็ได้ทึนมาอยู่ ต้นนั้นที่บ่เห็นเฮาดอกเห็ด
ตัวนั้นน่ะมันบ่ออก เป็นน้ำเครื่องเก่านั่นบ่จักเนาะ ตัวนี้นะมันจังออก
เอ้ยอยู่จับขี้ไก่โปเต็มมือแล้วบ่จักค่ะ เหลือคนอีกก่อนเดี๋ยวมันออก
เดี๋ยวมันออกอีกเนาะ
ตัวนั้นเครื่องใหม่หรือเครื่องเก่า
ไม่ซองบ่
ตัวไหน
เก้าสาม
เครื่องเก่า
หดในทางขางมันนะ เออ ทางผูนะ บ่เฮ็ดบ่เฮ็ด
เสื้อมันคือเสื้อ
บ่เฮ็ดลูกหลาคำแพง ไปเบิ่งน้ำปะเบิ่งน้ำปะ ขางมันก็บ่ออกบ่
เบิดแต่น่าเสื้อมีแต่ลองหดเบิ่งซื่อ
เอาเสื้อมันลงมาใหม่เนาะ
ๆนี่จะเอาเสื้อมาลงใหม่
ไว้ห้ำมามากี่ มากี่ฮะ
ไปเบิ่งน้ำตกกูไปน้ำตกกู น้ำไหลกู ขนาดไม้ยังออกอันนี้แน่เหี่ยว เพราะมันสุ่มนะเนาะ รถใหม่พี่น้องเอ้ย ความเพชร สิลงเสือใหม่ สุ่มนี่เฮาว่ามันได้อยู่
แต่คนก็แนะนำว่ามันออกตลอด มันบ่แม่นเฮ็ดธรรมชาติเด้ <coughs> เฮ็ดออกนี่มันเป็น เสือเบิดแล้วมันก็เบิด
แม่นพ่อค้าก็บอกอยู่
เขาก็บอกมานั่นอยู่แล้ว
พ่อค้าสิขายเสื้อมันน่ะเด้พี่น้อง
สองเทื่อ สองเทื่อที่ประมาณสุดเลยได้อค่ะ
ทั้งข้างๆทั้งในเออ ลงไหมต้องเสือไหมก่อนเนาะ โอ้ไปหาส้นส้นไหน ซุ่มนี่นะ บ่ได้เบิ่งอีกซุ่มนี่ก็ เบิ่งแต่เมื่อวานนี่ เฮ้ยยังลูก หดอยู่สิหดอยู่ตรงพิง หดบ่ เบิ่งกัน ป๊าดเบิ่งน้ำเฮาพี่น้องเอ้ยโอ้มันเหี่ยวเบิดแล้วเนาะ ป๊าดน้ำไปเป็นสีเขียว เบิ่งในกล้องนะคือว่าบ่เสียวบ่เขียวคักแต่ว่าเป็นตาจริงเฮาเบิ่งอะนะพี่น้องเขียวเขียว
เด้อน่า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 ผมก็โตแล้วนะเอาหางลงอาบเด้อนะฮะ
แดดแห้งแห้งก็ไหลแห้ง
โอ้ยอีกมือนึงแหละ
ไหลเต็มท่อได้สำนี้นะ ไหลตลอด ตอนน้องนี่ก็มีกุ้งหั้นแหละ ปลาหาสิมีอยู่ของบ่หลายโต เพราะเฮาตึกออกเด้ ต้นมะฮุ่งกำลังงาม ต้นมะฮุ่งข่อยกำลังงามเด้อ นี่เป็นดอกเลยเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ต้น ต้นน้อยมันนี่ลกออกบ่
บ่ มันเห็นกันเลย เออ มันใหญ่กันนะ
แพงบ่ ใช้ลูกใช้
ต้องเคี้ยวขึ้น
ไปรถแม่ไปเลย
มึงเฮ็ดว่าพ่อมึง
เฮ็ดนะฮักบ่ บ่ได้พอหายเด้
นี่ได้จ้ะ
เกี่ยวกับเพิ่นบ่ทันเป็นพี่น้อง หมากก็ได้ หากก็เป็นดอก ซุมนี้นั่นจะพูดแล้ว แต่เมื่อวานนี่ อิหยังลูก อิหยัง มาเบิ่งดูกะจักไปทางใดพี่น้องเอ้ย บ่เห็น เด้ เอ้ยจ้า จ้าเอป้าลุงก่อน เออ น้องก็เหงาแน่ น้องก็ได้ ปีโป้ ปีโป้ โดโด น่ะ ใส่น้องเด้โด น้องเด้ เข้ากล้องนำได้ หึ หึ ลมหนาวมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ลมเด้อ มื้อนี้ มื้ออื่นนี่แฮงสิลมแฮงแม่ ใบตองกล้วยเฮาจนสอย เขาว่ามื้ออื่นนี่ลมแฮงกว่านี้ ไปแล้วบ่ ย่างดู ย่างกะ ยืน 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 ตั้งไข่ ตั้งไข่ แฮงกระตกแฮงพุ้น น้ำนะ ไหลตาดๆ เลย เต็มหนองนี่ก็สิไปใส่หนองลุ่ม วันที่ 11 เขาสิมาส่งต้นมะพร้าวพี่น้องเอ้ย สั่งต้นมะพร้าวน้ำหอม ต้นมะพร้าวน้ำหอมสี่ต้น พอบักหำใหญ่ได้กินเนาะ
กินได้มันเป็น บ่ได้กิน
ได้กินได้ขายบ่แล้ว คันแม่นมันดก เขาว่าเอาเอ็มร้อยใส่น้ำก่อนสิปลูก เอ็มร้อยเป็นนัวบ่ จะเป็นปุ๋ยมัน คิดได้แล้ว
อ้าว สิเปิดแล้วเนาะ
หดเห็ดอยู่บ่ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณที่มาเบิ่งมาชม